สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับ ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ รองศาสตราจารย์พรชัยเทพยา สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณนุและท่านผู้ชมทุกท่าน
อาจารย์พรชัยนะครับ อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ อาจารย์คุณชูวิทย์กับส้มเขาตีกันเนี่ย ตอนนี้มีกระแสเขาบอกว่า หรือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นละคร คือแอบโปรโมทส้ม แต่ทำเป็นเหมือนตีกัน มันจะได้มีหน้าสื่อออกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ปิดคนอื่นพรรคอื่นไม่ต้องมีข่าวเลย มีแต่ส้มกับชูวิทย์ส้มชูวิทย์ส้มชูวิทย์เป็นการโปรโมทพรรคส้มแบบอ้อมๆอาจารย์คิดว่ายังไงฮะ
คือผมฟังคุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยนะครับคงจะไม่ใช่ลักษณะที่จะเป็นการโปรโมทเพราะที่ผมฟังนะ คุณชูวิทย์พูดกับพิธีกรรายหนึ่งผมขอย้อนไปสั้นๆแล้วกันคุณชูวิทย์เนี่ย โมโหไม่พอใจพรรคส้ม ตรงที่ว่าเอาคะแนนเสียงของพรรคส้มเนี่ยไปเลือกคุณอนุทินมาเป็นนายก แล้วก็คุณชูวิทย์พูดประมาณว่าคะแนนเสียงเขาให้พรรคส้มไปเพื่อให้เลือกพิธาเป็นนายก ไม่ใช่ให้เลือกอนุทินเป็นนายกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์จึงมีความไม่พอใจตั้งแต่เรื่องนี้เป็นต้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุเรื่องใหญ่ก็คือความไม่พอใจของคุณชูวิทย์ต่อพรรคประชาชนก็คือไปโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกและทำให้คุณอนุทินเนี่ยกลายเป็นยักษ์มีตะบองขึ้นมาภายในคืนเดียว อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์ไม่ไม่ปรารถนาแล้วก็คุณชูวิทย์ก็พูดต่อไปว่า เขาจะทำครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาจะไม่ทำเพราะว่าเนื่องจากว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่พรรคส้มเลือกคุณอนุทินไปเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดในปีของการเลือกตั้งของปีนี้ และโดยโดยมองดูภาพรวมๆแล้วเนี่ย นะครับ ผมไม่คิดไปไกลถึงขนาดนั้นหรอกเพราะถ้าเป็นการที่เราคิดว่า พูดเนี่ยเพื่อให้ไปตีข่าวอื่นกบมิดเลยอันข่าวอื่นไม่มีเนี่ยคิดไปมาไอ้เรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับดาบสองคมนะ นะครับคือบางคนเขาก็คิดไปคิดมาแล้วเนี่ยอาจจะไปคิดตามคุณชูวิทย์ก็จะให้เกิดผลเสียกับ พรรคประชาชนได้ตรงนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นเหตุให้ทำให้คุณชูวิทย์กับพรรคส้มมาจับมือกันแล้วก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ให้ ให้อะไรให้สื่อมาลงแล้วทำให้ คอนเทนต์ของพรรคอื่นๆเนี่ยไม่เกิดขึ้น
อา อาจารย์มองว่าทะเลาะกันจริงโกรธจริง คุณชูวิทย์โกรธพรรคส้มจริง ทีนี้ต้องถามว่าอิทธิพลของคุณชูวิทย์เนี่ยที่โพสต์ทุกวันแล้วก็ตำหนิพรรคประชาชนทุกวันเนี่ยแล้วก็บอกว่าให้พรรคประชาชนเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน อาจารย์คิดว่าคุณชูวิทย์เนี่ยสามารถที่จะลดคะแนนเสียงแฟนคลับของพรรคประชาชนได้มากน้อยขนาดไหน หรือทำให้คนเปลี่ยนใจไม่ไปเลือกพรรคประชาชนได้มากน้อยขนาดไหนอะครับ
คือคุณคุณชูวิทย์เนี่ยแกก็คนเดียวนะ แล้วก็การพูดจาของท่านเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีมีมีผลกระทบไหม เท่าที่ผมฟังเนี่ยผมก็เอาตัวผมก็แล้วกันนะผมก็ถ้าสมมติผมจะเลือกพรรคส้มเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรกับการตัดสินใจของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกมาของคุณชูวิทย์เนี่ย มันไม่น่าจะมีผลอะไรรวมๆโดยต่อคะแนนเสียงของพรรคส้มเลยหรือถ้ามีเนี่ยมันก็บางจริงๆมันน้อยจริงๆเนี่ยและดูจากคนคนที่เขาคอมเมนต์นะ หลังจากที่เขาสัมภาษณ์คุณชูวิทย์เนี่ยพิธีกรรายการนั้นเนี่ยคุยกับคุณชูวิทย์เนี่ย ปรากฏว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นทางพรรคส้มหมด ไม่มีใครมาทางพรรคคุณชูวิทย์เลย แล้วก็การกดไลค์กดอะไรต่างๆเนี่ยก็มาทางพรรคส้มหมดเพราะฉะนั้นการที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยจึงผมคิดเอาเองนะจึงไม่น่าจะมีผลต่อต่อพรรคส้มแต่ประการใดนะครับอาจจะมีผลบ้างแต่ไม่ถึงกับว่าจะทำให้คะแนนเสียงมัน
ครับ
ถึงกับขนาดจากที่สองมาที่สามจากที่หนึ่งมาเป็นที่สองมันคงไม่มี ถ้าภาษาสถิติเรียกว่าไม่มีนัยยะสำคัญ
อาจารย์ผมถามหน่อยสิฮะทำไมพรรคส้มเนี่ยผลโพลเนี่ยออกมาว่าคะแนนยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนผลโพลก็ยังแรงอยู่ การที่คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์ตำหนิพรรคส้มก็ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดอะไรกับกับพรรคส้ม และดูเหมือนว่ามีพรรคต่างๆนานาออกมาขยี้ส้มเนี่ยดูเหมือนส้มก็ไม่สะเทือนกับผลคะแนนโพลอะฮะมันเป็นเพราะอะไรอะครับ
ก็ผมบอกครับ คุณนุไปหรือยังไม่ทราบถ้าบอกแล้วก็ขอพูดซ้ำอีกทีพรรคการเมืองเนี่ยมันมีแบรนด์แบรนด์ก็คือตรายี่ห้อพรรคเหมือนคนนิยมนาฬิกาโรเล็กซ์เนี่ย ต่อให้คนพูดว่าโรเล็กซ์ไม่ดียังไงถ้าเขาชอบเขาก็ซื้อใส่ถูกไหมแม้จะราคาแพงยังไงสินค้าเหมือนกันนะครับสินค้าอะไรที่เรามีความนิยมชมชื่นในแบรนด์นั้นเนี่ย ถึงแม้จะถูกตำหนิถูกอะไรก็ตามเนี่ยเราก็มีความเชื่อเราก็จะซื้ออีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในพรรคการเมืองทั้งหมดที่ลงการเลือกตั้งครั้งเนี่ย แบรนด์ตรา ชื่อพรรคของพรรคส้มเนี่ยจะเข้มแข็งมากกว่าพรรคอื่นๆนะครับคือคนจะจงรักภักดีต่อ พรรคส้มมากกว่าพรรคอื่นๆเพราะฉะนั้นไอ้คะแนนเสียงแม่คงไม่ตกหล่นไปเพราะว่าเรื่องผู้สมัครสีเทา เรื่องคุณชูวิทย์เรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยมันคงมีผลน้อยอ่ะเพราะว่าเหมือนกับคนที่มันรักแล้วชอบแล้วอินมาแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงเนี่ยเราก็เลือกคนอย่างนี้มีเยอะนะแล้วก็มากมายเนี่ยครั้งที่แล้วสิบสี่ล้านคนอ่ะโดยโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยเหมือนกับความชอบพอส่วนตัวความพึงพอใจส่วนตัวแล้วพยายามหาเหตุผลอธิบายตัวเองให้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 ไปเลือกให้ได้
อืม พูดง่ายๆคือถ้าก็เป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้เนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนใจไปแน่นอนเหมือนกับเพื่อไทยคนที่รักทักษิณเนี่ยต่อให้ทักษิณจะเลวจะชั่วหลักฐานจะชัดเจนยังไงก็ยังเลือกทักษิณอยู่ดีอันนี้คือกลุ่มของแฟนพันธุ์แท้แท้ยกเว้นบางส่วนที่อาจจะแปรเปลี่ยนไปพวกนี้คือไม่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ก็สิบสี่ล้านเสียงที่เลือกพรรคส้มเนี่ยอาจารย์คิดว่าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยมันจะเหลือกี่คน
ใช่ ถ้าดูจากโพลนะอ่าพูดพูดจากคือคือเอาความรู้สึกผมไม่ได้หรอกเอาว่าดูจากโพลแล้วกันถือว่าการสำรวจนั้นถูกต้องและเป็นวิทยาศาสตร์เชิงประจักษ์ คือดูจากโพลเนี่ย ตอนแรกมันมีความเปลี่ยนแปลงมากนะเพราะว่าทางพรรคส้มเนี่ยโดยคุณเท้งคุณอนุทินเนี่ย เอ่อเลือกว่า ประชาชนคิดว่าใครสมควรเป็นนายกปรากฏว่าคุณเท้งกับคุณอนุทินเนี่ย เปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกัน แต่ไอ้ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดวันนี้มั้งไอ้ผลของดุสิตโพลออกมาเนี่ยกลับกลายว่าเท้งนำอนุทิน นำ พรรคเพื่อไทยนำดรเชนเยอะเลยและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะผลไอ้ดุสิตโพลออกมาครั้งเนี่ยปรากฏว่าเพื่อไทยในแซงแซงภูมิใจไทยไปเออ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
คุณมีไหมอ่ะคุณคุณมีไหมผลดุสิตโพลเช้านี้เองเพิ่งออกมาเนี่ย แล้วก็ผลแล้วก็ผลนิด้าโพลที่เชียงใหม่
ครับ
ปรากฏว่า พรรคส้มเนี่ยนะครับหรือพรรคประชาชนเนี่ยทิ้งพรรคเพื่อไทยจากสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พรรคเพื่อไทยที่สองได้แค่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองและส่วนพรรคภูมิใจไทยได้ที่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันยิ่งใกล้เนี่ยมันจะเห็นความ พีคของพรรคการเมืองที่จะเป็นตัวเต็งในการเลือกตั้ง
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะบอกว่าสิบสี่ล้านเสียงของพรรคประชาชนเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่
ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะว่าไม่อยากจะพูดเลยพูดไปแล้วเหมือนเชียร์เขาอะมันจะน่าเกลียดไหม
ไม่เป็นไรฮะอาจารย์
เราอาพูดนะพูดตามหลักหลักหลักวิเคราะห์กัน
ตามการวิเคราะห์
เอางี้กันผมพูดอย่างนี้กันอะไรที่เกิดความเสื่อมกับพรรคสีแดงหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ย คะแนนเสียงมันจะโยกไปที่พรรคส้ม อ่าอันนี้ผมพูดกลางๆอย่างนี้กันแล้วกันเพราะฉะนั้นความเสื่อมของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เสียงเนี่ยมันจะกระเด็นไปที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยน้อยกว่าการคะแนนเสียงที่จะกระจายไปยังพรรคส้มเพราะว่าความรู้สึกของ แฟนคลับหรือ ผู้จงรักภักดีทั้งหลายอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตยพรรคส้มเป็นประชาธิปไตยส่วนพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม เพราะฉะนั้นการที่จะฐานเสียงเนี่ยมันจะย้ายไปก็ย้ายไปไปพรรคส้มมากกว่าและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคุณนุ ตรงนี้สำคัญถ้าเป็นการเลือกเชิงยุทธศาสตร์มาเมื่อไหร่เนี่ยนะถ้าพรรคส้มสามารถสร้าง ให้ประชาชนมีความรู้สึกครั้งนี้คุณต้องเลือกเพื่อยุทธศาสตร์เนี่ยนะ เสียงเพื่อไทยเนี่ยนะ ที่มีเนี่ยนะมันจะเทมาที่พรรคส้มเยอะมันอาจจะได้เกินสิบสี่ล้านเสียงก็ได้
เลือกเชิงยุทธศาสตร์
อ่ะเลือกเลือกเลือกเชิงยุทธศาสตร์ก็คือ พยายามที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งเนี่ยเป็นการแข่งขันกันระหว่างสองพรรคคือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนว่าใครมากกว่ากันก็ได้จัดตั้งรัฐบาล ถ้า พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยทำตรงนี้สำเร็จเนี่ยก็หมายความว่าคะแนนจากพรรคอื่นๆเนี่ยไม่ว่าประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยไทยสร้างชาติ รักเมืองไทยพรรค อะไรก็ตามเนี่ยนะครับคะแนนเสียงเนี่ยมันโอกาสที่มันจะเทไปสองพรรคนี้มากคือไม่ว่าภูมิใจไทยหรือพรรค ประชาชนนี่มาก ทีนี้เวลาเรามองดูการย้ายพรรคของคะแนนเสียงต่างๆของ voter ต่างๆเนี่ย เราต้องมองดูไอ้ ดี เอ็น เอ หรืออะไรหรือบริบทของ อุดมการณ์ของพรรคตรงไหนมันคล้ายคลึงกันมากที่สุดถ้าพรรคเพื่อไทยอุดมการณ์ ดี เอ็น เอ มันคล้ายกับพรรคส้ม มากกว่าภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นคนเนี่ยมันจะย้ายดีย้ายการโหวตเนี่ยจาก เพื่อไทยไป โหวตให้พรรคประชาชนโดยมองดูว่าถึงเลือกเพื่อไทยไปก็ไม่มีโอกาสชนะไอ้นี่คือการเลือกเชิงยุทธศาสตร์สมมติผมตั้งใจจะเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วแต่มองดูว่าเฮ้ยตอนนี้มันแข่งกันระหว่างสองพรรคเอง ระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนถ้าเราไปเลือกพรรคเพื่อไทยมันก็จะได้เป็นที่สามโอกาสขึ้นเป็นที่สองที่หนึ่งก็ลำบากเพราะฉะนั้นไอ้การเลือกเชิงยุทธศาสตร์ก็เราต้องคิดว่าเราเลือกเพื่อที่จะให้พรรคที่เราเลือกไปได้ที่หนึ่งและจัดตั้งรัฐบาลได้นี่คือการเลือกเชิงยุทธศาสตร์
อาจารย์พูดถึงเรื่องเชิงยุทธศาสตร์นะฮะ ตอนนี้มันเหมือนจะมีแคมเปญว่าให้เลือกกันให้ส้มกับน้ำเงินเนี่ยสู้กันอยู่สองพรรค ทีนี้ฝั่งน้ำเงินอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกว่าให้เลือกทางยุทธศาสตร์ก็หมายถึงว่าฝั่งที่เป็นขั้วนักนิยมเนี่ยแทนที่จะเลือกพรรคประชาธิปัตย์พรรค รวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐพรรค เศรษฐกิจท่านรังสีก็ไม่ต้องเลือกให้รวมกันมาเลือกพรรคน้ำเงินคะแนนจะได้ไม่แตกเพื่อไปสู้กับส้มใช่ไหมอาจารย์ ตอนนี้เหมือนจะมีแคมเปญแบบนั้นทีนี้
ถูกต้อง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 
ทีนี้มันก็เท่ากับว่าฝั่งโคตรรักนิยมเนี่ยคะแนนคนอื่นหายหมดมารวมกันที่น้ำเงินอันแต่กลับเดียวกัน ถ้าเกิดส้มมันใช้เชิงยุทธศาสตร์เดียวกัน มันก็จะกลายเป็นว่าคะแนนแดงเนี่ยมันก็จะไหลมาที่ส้ม ผู้แดง
อืม
โอกาสที่จะไหลไปภูมิใจไทยน้อยอย่างที่อาจารย์บอก มันจะไหลไปที่ส้ม สุดท้ายแล้วถ้ามันเชิงเป็นการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ สุดท้ายส้มก็ต้องชนะสิฮะพวกขั้วของฝั่งแดงกับส้มเนี่ยมันเยอะกว่าขั้วของฝั่งอนุรักษ์นิยมใช่ไหมฮะ
ฝั่งนี้มันยี่สิบสี่ล้านคนอ่ะของพรรคประชาชนสิบสี่ล้านของพรรคเพื่อไทยสิบล้านยี่สิบสี่ล้านคนอ่ะมันเยอะโดยจำนวนอยู่แล้วในการเลือกตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกมันเยอะกว่ากันอยู่แล้วซีกหนึ่งเนี่ย
ครับ อีกซีกหนึ่งมันจะเหลือเท่าไหร่ฮะอาจารย์อีกซีกหนึ่งมันจะเหลือเท่าไหร่ฮะ
อ่ะก็คุณดูดิพรรคภูมิใจไทยคราวที่แล้วมีประมาณ คะแนนเสียงประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนเสียงอย่างเงี้ย ประชาธิปัตย์ก็เก้าแสน ประชา พรรคพลังประชารัฐอะไรก็นิดๆหน่อยๆอ่ะ รวมไปรวมมาแล้วก็จะสู้สองพรรคนี้ไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์การเลือกเชิงยุทธศาสตร์มันจะเกิดขึ้นมา ถ้าส้มสามารถสร้างกระแส การ เลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ได้หรือพรรคน้ำเงินสร้างกระแสความการเลือกตั้งทางยุทธศาสตร์ได้พรรคเล็กพรรคน้อย พรรค อะไรก็ตามเนี่ย โอกาสจะได้คะแนนเสียงมากเนี่ยมันมันจะไม่มี พรรคกล้าทำอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่า คนเนี่ยมองดูว่าการเลือกครั้งนี้เป็นครั้งเลือกยุทธศาสตร์เพื่อให้น้ำเงินเนี่ยชนะส้ม พวกจะลงให้กล้าทำเนี่ยเขาก็จะมาลงให้พรรคภูมิใจไทย อันนี้หมายความว่าเป็นปัจจัยที่การเลือกที่เกิดขึ้นมาจากการที่เป็นความคิดอันบริสุทธิ์ของผู้เลือกตั้งแท้ๆนะ โดยไม่มีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวเช่นสินจ้างรางวัลเงินตราหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามีอย่างอื่นมาเกี่ยวเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง นะครับเพราะคนเนี่ยไม่สามารถเลือกเชิงยุทธศาสตร์ได้ความหมายความว่าถ้าเราเลือกเชิงยุทธศาสตร์ได้เนี่ยหมายความว่าเราต้องมีความอิสระ ของตัวเองในการจะเลือกใครถ้าเราเลือกคนเพราะสินจ้างรางวัลเนี่ยเราจะเลือกอะไรล่ะเราก็ต้องเลือกตามคนที่ ว่าจ้างเราสิเราจะไปเลือกคนที่เราพอใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการใช้เงินมากมีการใช้ อะไรระบบข้าราชการการบริหารงาน หน่วยการปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือหมอหรือพยาบาลหรืออะไรก็ตามที่เป็นระบบกลไกของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันเป็นปัจจัยนอกเหนือที่ผมพูดระหว่างคุณลูกกับผม ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไอ้เรื่องการโอนย้ายการคะแนนเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเราพูดบนบนอะไรบนเจตนาบริสุทธิ์ในการเลือกตั้งของของประชาชนเท่านั้นเองนะครับ
ไม่เกี่ยวกับการซื้อเสียงนะฮะ
แต่ทีนี้ไอ้การซื้อเสียงมันจะมีเยอะมาอ้าวไม่เกี่ยวสิเกี่ยว เกี่ยวยังไงถ้าถ้าเกี่ยวกับการซื้อเสียงเนี่ยหมายความว่าประชาชนมันต้องมีอิสระในการเลือกถูกไหมถูกไหมแต่ถ้าประชาชนไม่มีอิสระทางเลือกแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปตามนั้นอ่ะ
ครับ ถูกครับ การที่มันเหมือนว่าการเลือกทางยุทธศาสตร์เนี่ยคือให้ฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยลงมาเลือกน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันดีกับประเทศไหม
มันคงตอบไม่ได้นะว่าดีไม่ดีแต่มันก็เป็นวิธีการธรรมดาเหมือนกันนะเหมือนกับการเลือกตั้งธรรมดาทั่วไปเนี่ย ถ้ามีคนแข่งกันสามคนเนี่ยเราก็ต้องทำให้คนหนึ่งเนี่ยมันอยู่นอกวงจรของการแข่งขันเท่านั้นเอง ทีนี้ถามว่าดีต่อประเทศไหมการเลือกตั้งเนี่ยคงไม่จะกำหนดว่ามันดีต่อประเทศได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันจะดีต่อประเทศได้ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี การเลือกฝ่ายอนุรักษ์หมดอาจจะดีต่อประเทศได้ ถ้าสมมติคุณอนุทินเกิดใจกล้าขึ้นมาแทนที่จะมีเฉพาะสุภจี มีเฉพาะเอกนิติมีเฉพาะศรีหศักดิ์อาจจะดึงคนอื่นมาด้วยก็ได้ เป็นไปได้ไหมล่ะเป็นหกเจ็ดคนอ่ะ ถ้าคุณ
อืม
อนุทินกล้าทำอย่างนั้นเนี่ย แน่นอนแล้วฝ่ายอนุรักษ์ ก็จะได้รับคะแนนนิยมและก็จะดีต่อประเทศของเราในอนาคต ทีนี้จะทำได้ไหมไอ้พรรคพวกที่ร่วมรบร่วมเป็นร่วมตายมาเนี่ยคุณจะทิ้งเข้ากลางทางได้ไหมล่ะคุณตี อะไรนี่เมืองแตกเข้าประตูเมืองไปแล้วแล้วจะไอ้พรรคพรรคพวกหิวโซเหรอมันเป็นไปได้ไหมคุณนุ ถูกไหมคุณก็ต้องให้ลูกน้องอิ่มหมีพีมันดิเพราะศึกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายมันมีศึกข้างหน้าอีกมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะต้อง ปนเปื้อให้เอ่ออะไรฝ่ายของพวกเราเนี่ยให้มี ความรู้สึกว่าได้รับความดูแลจากเจ้านายว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของว่าฝ่ายไหนเข้ามากมากน้อยนะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณบริหารจัดการในการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีในการบริหารงานประเทศอย่างไร ถ้าคุณไม่สามารถทำตรงนี้ได้หมายความว่าไงคุณนุ อย่างนี้ก็หมายความว่าไงถ้าผลสุดท้ายอย่างที่เราพูดจริงๆเนี่ยนะ ถ้าเหมือนอย่างที่สื่อออนไลน์สื่อสิ่งพิมพ์ใหญ่ๆอะไรตามสำนักต่างๆเนี่ยเขาได้คาดคะเนว่าครั้งเนี้ย เขาบอกส้มหรือพรรคประชาชนไม่อยู่ในสมการในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณก็ต้องนึกออกอยู่แล้วเพื่อไทยภูมิใจไทยกล้าทำสามพรรคที่ต้องอยู่ในสมการแน่นอนก็คือคุณก็ต้องย้อนไปถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั่นแหละ
ครับผมอ่ะคำถามสุดท้ายถามอาจารย์อาจารย์พูดกับผมหลายครั้งเลยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะประกอบไปด้วยพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคกล้าธรรม ทำไมอาจารย์ไม่พูดว่ามันไม่ใช่พรรคกล้าธรรมแต่เป็นพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
คือถ้ามีกล้าทำเนี่ยผมว่าประชาธิปัตย์ก็คง ไม่ไม่เข้าร่วมนะ
ไม่มาร่วม
ไม่มาร่วม แล้วก็ที่ผมบอกเป็นกล้าทำเนี่ยเพราะผมเชื่อว่ากล้าทำเนี่ยน่าจะได้สสมากกว่าพรรคประชาธิปัตย์ แต่ถ้าอาจจะมาเข้าร่วมก็ได้ถ้าไม่มีคุณธรรมนัสนะอาจจะมีข้อแม้ตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้เพราะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าถ้าพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าพรรค กล้าทำก็ อาจจะมาเข้าร่วมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยไอ้ความแนบแน่นความสนิทสนมมาอย่างที่คุณลูกคุยกับผมอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอกเพื่อเพื่อเพื่อประเทศชาติคนเรามันแตะมือมันก็ต้องแตะกันมาตั้งแต่ต้นอ่ะมันจะมาแตะตอนที่ อะไรหนังมันใกล้ดีเอ็นหนังม้วนมันใกล้จะจบแล้วเนี่ยคุณจะมาค่อยตกลงกันเหรอแล้วพวกนี้เขารู้จักกันมาก่อนสามัคคีมาก่อนเพราะฉะนั้นไอ้การเหยียบตีนเนี่ยเขาก็เหยียบตีนกันมาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้การเลือกตั้งก็เป็นว่าเอาเฮ้ยตอนนี้แยกกันก่อนแล้วกันตัวใครตัวมันแต่กลับมาเนี่ยครั้งนี้หลังเลือกตั้งแล้วเดี๋ยวเรามาเหยียบตีนกันต่อแล้วจะว่าไงอ่ะ ถ้าคุณก็ดูทางประเทศเราดิมีรัฐบาลอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างรัฐบาลลุงตู่ก็มีสมศักดิ์มี
สุริยะ
สุริยะ นี่เป็นตั้งแต่สมัยลุงตู่มาถึงนี้ก็ยังเป็นได้แล้วแล้วคุณจะไปแปลกใจอะไรกันการที่เขาจะไม่เป็นอนาคตเป็นในอนาคต เพราะไอ้บริบทไม่เคยเปลี่ยนไอ้พวกนี้การเมืองไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณพูดกับผมเนี่ยอยากเห็นการเมืองดีงามมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ มันเป็นเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่มันความซ้ำซากความวนเวียนอยู่ตรงนี้ ยกเว้นว่าคุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายกขึ้นมา สวมหัวใจสิงห์ขึ้นมา แล้วก็ขอนะครับว่าให้แต่ละพรรคเนี่ยจะจัดมาเนี่ยขอให้มีมืออาชีพมามาเข้ามามากๆเพื่อที่จะบริหารจัดการบ้านเมืองของเราได้เพราะบ้านเมืองเราเนี่ยมันติดลมมานาน จะกล้าทำไหมล่ะไม่จำเป็นต้องเอาสสได้ไหมคุณกล้าหาญไหมเอาคนเก่งๆคนเก่งๆใน อะไรในเมืองไทยยังมีเยอะไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบราชการในระบบเอกชนก็มีมากมายมหาศาลเลยกลุ่ม ซี พี ก็ดี กลุ่ม เบียร์ช้างก็ดีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มีเยอะแยะเบียร์สิงห์เบียร์ช้างกลุ่ม ซี พี กลุ่มธนาคารนายธนาคารกลุ่มมหาลัยยังมีเยอะแยะคนดี แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะเอามากันเพราะว่าเนื่องจากติดเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกร่วมรบกันมาตายตีเมืองได้แล้วเนี่ยทุบหม้อข้าวจะไปกินข้าวในเมืองแล้วผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคพวกไม่ไม่ให้กินข้าวเลยจะไปเอาคนนอกมากินเนี่ยมัน แล้วใครจะไปคบอ่ะในอนาคตเนี่ยใครจะคบ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พรชัยเทพอาญานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณโนสวัสดีครับ
ก็คิดดูสิฮะถ้าสุดท้ายแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังต้องเอาคนในบ้านใหญ่นะฮะคนร่วมพรรคที่ต่อสู้จนได้สสมาไปเป็นรัฐมนตรีประเทศไทยเราก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราจะมีรัฐมนตรีหน้าเดิมๆหน้าซ้ำๆอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ก็การเมืองก็ไม่ไปไหนครับบ้านเมืองเราก็ก็ถอยลงถอยลงนะยกเว้นการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าเนี่ยถ้าภูมิใจไทยได้เป็นนายกแล้ว คุณอนุทินบอกให้พรรคร่วมเนี่ยให้เอารัฐมนตรีคนนอกเข้ามาด้วยอย่างน้อยพรรคละสอง หนึ่งถึงสองคนแล้วก็มีรัฐมนตรีคนนอกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเก้าอี้รัฐมนตรีมีสักสิบเจ็ดคนนะที่เป็นเหมือนคุณเอกนิติคุณสุปจีคุณศรีศักดิ์เนี่ยอย่างนี้บ้านเมืองเราก็เจริญก้าวหน้าระหวังว่ารัฐบาลใหม่จะเอาเรื่องที่ประชาชนร้องขอมาเอามาจัดตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามอาจารย์สวัสดีครับ